ดูเส้นทางครับผม ที่ผมหาผึ้ง ให้ดูรอยอะไรครับผม นี่ครับ ใหม่ๆครับผม มาครับใครชอบแนวบุกเบิก พาลุยครับ นี่ครับเป็นทางเลย น่าจะ 2-3 ตัวครับผมมีลูกด้วยลูกอ่อนด้วย ลูกตัวเล็กมีรอยเท้าเล็กอยู่ นู่นครับรอยเล็ก มาใครชอบบุกเบิกนี่ครับรอยเล็กๆรอยพ่อใหญ่เล็ก กุมาร ไปครับผม ใครชอบบุกเบิกมาครับผมใครว่าง่าย นี่ครับรอยเขาเป็นทางเลย รังแรกครับผมของวันที่17ครับ รังไม่โต แต่รังแรกยังไงก็ต้องเอาครับผม น่าจะแก่ด้วยซ้ำ รังแรกก็ต้องแหกหมานก่อนครับผม จุดครบขึ้นเลย รังไม่โตครับผมเพื่อน รีบเอาครับ จะได้ไปทางอื่นต่อ ตามจากดอกไม้ยลาบนึกว่าจะรังโต จุดครบติดไหมเนี่ย จุดครบให้ติดก่อนเพื่อนค่อยขึ้น โอเคครับผมน่าจะติดละ ไปครับ เดี๋ยวเพื่อน ผมชอบแหย่ตา ไม่รู้จะเห็นกันไหมครับ โดนคนแล้วเพื่อนโอ้มีอะไรไหมเนี่ย ใส่ควันดูก่อนครับผม โอ้ มดก็เยอะเพื่อน ขอขึ้นเลยครับผม เครือเยอะ ต้นไม้แห้งด้วยครับผม โอ้เครือนี่ เดี๋ยวเพื่อน น่าจะเห็นอยู่นะครับ บางหน่อยตัดยาก น้ำเยอะอยู่เพื่อน เดี๋ยวนั่งก่อน โอ้ได้น้ำเยอะอยู่ เดี๋ยวถุงใส่น้ำก่อนครับ เดี๋ยวถุงมาไหมเนี่ย โอ้นึกว่าไม่ได้เอามา ถุงใส่น้ำก่อนเพื่อน โอ้ โอ้ โอ้น้ำเยอะอยู่เพื่อน โอ้ได้อยู่ ไปครับผมลง ครับผมขี่รถมาเรื่อยๆเห็นผึ้งลงดอกสาบกา ดอกยาสีม่วงครับ นี่ครับ ค่อนข้างลงเยอะอยู่ ดอกสาบกาเรือยาสีม่วงนี่จะลงช่วงหน้าหนาวครับผมเริ่มบานกันเยอะ ช่วงหน้าฝนก็บานครับแต่ไม่ลงเลยครับแทบไม่ลงเลยครับ จะชอบลงช่วงหน้าฤดูหนาวลมเย็นๆเพราะเขาจะลงกินต่ำครับผมลมเย็นๆ โอเคครับผมหลายตัวอยู่เราลุ้นกันก่อน โน่นอีกตัวสองตัวนี่ตัวนี้ก็บินมาใหม่ครับผม รอลุ้นกันครับ ครับเพื่อนๆสวัสดีอีกครั้งครับผม ดูเหมือนจะยังไม่เป็นดี แต่ก็เป็นทรงแล้วครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ทางด้วยครับ โน่น รถเสียงรถวิ่งมาเห็นไหม ครับ แต่ก็ดูเป็นรูปทรงอยู่เพื่อน หรือยังไง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปเช็คเลย ใกล้ทางด้วย พอลมมาก็ไม่ค่อยไหวไม่ไหวเลยหรือยังไง ก็ไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันข้างบนครับผม ตามครบกัน ลองขึ้นเช็คครับผมอยู่ข้างทาง ห่างทางแค่5 เมตร โอ้ ต้องลองเช็คต้องลองเช็ค คนละโซนกับรังแรกครับผม รังแรกรังเล็กกว่าน้ำดี ตรงม่วงไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ หมดเยอะ หมดแดงเฝ้าม่วง ไปเพื่อนเช็คดู มีอะไรไหม รังไม่ค่อยใหญ่หรอกครับเพื่อน เก็บครบก่อน เดี๋ยวจะใส่ขวดนิดเดียวครับเพื่อน ดูก่อนว่ามีอะไรไหม กลัวเสียของ ใส่ขวดไม่เยอะครับ เพราะรังนี้ไม่ค่อยมั่นใจ ครับเพื่อนๆได้น้ำครับผม น่าจะแบนกว่าอยู่ครับผม ตัวอ่อนหยอดไปประมาณนิดนึงครับผม เพิ่งประมาณน่าจะ10ไม่ถึง10วันหรอกน่าจะ10วันแหละหยอดตัวอ่อนไปหน่อยเดียว เอาแต่หัวน้ำครับผม นี่ครับรังแรก รังแรกก้อนเล็กแต่เต็มเปี้ยเหมือนกันครับผม ไปสะสมไป2รังแล้ววันนี้ เมื่อกี้ผมกลับมาเช็คดู กล้องกดไม่ติดครับผมตอนตัด กดไม่ติดขออภัยด้วยครับผม ตอนขึ้นไปกดอยู่ แต่พอปิดแล้ว พอกดอีกรอบไม่ติดครับเพื่อนๆ โอเคครับผมขออภัยไม่ได้เห็นตอนตัด นี่ครับผมรังเล็กแรกๆว่าจะทิ้งก็เสียดายเดี๋ยวเอาไปเคี้ยวไปย่างเล่นครับผม ตัดมาแล้วไปครับผมไปต่อเผื่อฟุกอีก